สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thejokez playgame นะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุกกี้รันหนีเตาอบนะครับ อย่างที่รู้กันว่าบุกหอคอยเนี่ยได้เปิดเกมแล้วนะครับ ก็มีการ collab กันเกิดขึ้น แจก skin เยลลี่ skin ล็อบบี้และ skin กล้าหาญและเพชรต่างๆนะครับ เมื่อทำ quest เสร็จตามที่กำหนดตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเชื่อม devplay นะครับ ไอ ดี ต้องเป็น ไอ ดี เดียวกันกับหนีเตาอบนะครับ เข้าเกมบุกหอคอยมากดขีดสามขีดบนครับ อ่ามุมบนขวาเลยนะครับ กดการตั้งค่าครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้คำว่า my devplay นะครับ เชื่อมให้เรียบร้อยครับนะถ้าเชื่อมเรียบร้อยแล้วทำ quest เสร็จ ทุกอย่างเรากลับมาหนีเตาอบครับ ทุกอย่างจะอยู่ในซองจดหมายนะครับ ย้ำอีกครั้ง ไอ ดี ต้องเป็น ไอ ดี เดียวกัน my devplay เดียวกันนะครับ นี่ครับรับมา skin กล้าหาญและ skin ล็อบบี้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีลูกเล่นตรงหน้าต่างนะครับ เปลี่ยนเป็นกลางคืนได้เนาะ หลังจากนี้เดี๋ยวผมไปรีวิว skin เยลลี่ให้ดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนติดอะไรยังไงตรงไหน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ